ทั้งเบียร์ทั้งเหี้ยอย่างเอา คิดมึง
กี่ไม่
ไล่กษัตริย์อะ
ที่มี
แต่ว่าบ่มีเหล้าขาวเมื่อคืนน่ะ
ครับมื้อนี้ เขาจะไปกินข้าวท่งครับมีส้มงัวลาบไม่ใส่เลือด ใส่เลือดไว้เขาว่าเป็นปอบ นี่ครับมีสมงัว กินข้าวท่งมีสมงัว ส้มวัว ส้มซับ มีลาบ ขม ลาบขมแล้วก็มีต้มปูเพี้ยเพิ่นว่าละปูเพี้ย แล้วก็มีนี่ ตำบักหุ่งครับ นี่นะ นี่ ท่านแม่นว่าน้องฮักไอ้ ให้มือตาใส่ถ้วยแก้ว ท่านมันแม่นแสบตาเจียวแก้วกระสร้างแล้วบ่แม่นตา แก้วเห็นไหมบักสองอ่ะ
แก้วแก้ว
ไปไปไปเย็บเย็บ
พูดแล้ว
บรรยากาศตรงนี้วะสวน น้ำเงี้ยวสวนน้ำเงี้ยวว่าท่องเที่ยวได้ผู้ใดมาเกษตรกร
อันนี้คือสวนผัก
แม่นะครับสวนผักโอ้ย
ของคุณโตเป็นวิเศษ
นี่เขาเออดีแล้ว
สวนผักเป็นสวนผักนี่ส้มไม่ขายเลย
ตลาดอำเภอพล ทุกเช้าตี
อ๋อ
5
เห็นผักอยู่อำเภอพลมีแต่ของน้องหิวแหละ
แม่ครับ
เอาครับเรากำลังจะไปสวนวังกกอกนะครับผม วันหยุดยาวครับเรา มาท้องให้ท้องนาอีกแล้ว
สิอ๋อเปิดประตูแม่น้อง ครับสวัสดีครับ วันนี้มาวันหยุดยาวอยู่ที่สวนตาทีอีกแล้ววัง อะไรนะวังกกอก
สวนวังกกอก
สวนมันวังกกอกเหมือนเดิมครับมีโอ้ อันนี้ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เซ็นเซอร์ก่อน อย่าเข้านะฮะสปอนเซอร์นะฮะน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นรูปเสียเป็นรูปเสียเขาได้
เอาใบให้เป็นรูปเสีย
เป็นรูปเสีย เฮ้ยแจ๋ว
มื่อนี้ตกป่าแล้วครับ
สิโต๊ะเอาไปยังมื้อเนี่ย
เอาไปยังของมันอยู่ในน้ำ
ได้ยังก็เอา
ได้ยังก็เอาครับ
แก้ว
เอ้ามาจะใส่หรอพ่อใหญ่ ขอมาครับขอมาตามมาตามมาครับตามมา อันนี้ก็สิเป็นศาสตร์ครับ ตอนนี้เป็นศาสตร์
อ๋อหูยุวศาสตร์นะ
ใบปูนั่นละ
ปูเห็นยัง
ธรรมดาไม่รุ่นครับมีสองห้องครับเถียงนาวังกกอกมีอยู่สองห้องหนึ่งห้องนอนสองห้องซี่กัน
สองห้องซี่กัน
เข้ามาครับ เอาเจ้าจะหัว
ห้องซี่กันคืออะไรครับ
ห้องก็เซิงกันนั่นแหละเซิงกัน
นี่มันม่านรูดเลย
เอามารูดครับนี่ห้องแรก
เอารูดโอ้โห
นี่ที่นอนครับที่นอน ที่นอน
อะไรเนี่ยครับ
เครื่องตัดหญ้าครับฝูงบินต่ำ
เอามานอนด้วยนะครับฝูงบินต่ำ
เดี๋ยวมันเสีย นี่ครับมาดูหม้อมันดูนี่
มึงทำเหมือนเป็นบ้านตัวเอง
หม้อใบนี้ผม ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือน้ำกระท่อมนะครับหม้อใบนี้เอาไว้ตักน้ำไว้
เกี่ยวอะไรกับยาเสพติด
เอาน้ำท่อมไง เผื่อบางคนจะคิดว่ามีหม้อมาไว้ทำไม
ผมนี่งงเลย
ผมไม่ได้ท่อม
โอ้ที่นอนใช้ได้นะ
ได้ครับนี่
มองอยู่มองเซ้า
อันนี้ห้องนอน
บ่ธรรมดา
เพราะว่ามันสะอาดหน่อยมันเป็นเปียนหน่อย
บ่ธรรมดาเลยครับนอนได้เลยนี่ เถียงนาได้ครับนี่บอกไว้ก่อนบ่เป็นบ้านได้ครับ
ครับผมมาครับมาอีกห้องนึงห้องนี้สะไพ
เสื้อผ้า
แจ๋ว นี่ครับ นี่ เตียง ม่องซี่กันนี่ นี่
บ่งบอกมากเลยครับมองซี่
แต่ว่าพอท่านเก็บ เพราะว่าช่วงนี้ห้ำขึ้นล้าแล้วไม่ค่อยได้ฉี่
ไปอยู่ อันนี้ต้องบอกก่อนมีแฟนคลับจอห์นนี่มือปราบ
แมนครับ
ไอดอลเขาได้เนี่ยจอห์นนี่มือปราบเลย
ซ้ายสี่เนี่ยซ้ายสี่
ที่ทาเขาครับทา
เอ็ดเหรียญซื้อตัดออกตัดออกแล้วครับ
บอตัดแล้ว
ตัดออก โอ้ส่งกันกินดาบนี่ นะครับ
โอ้บรรยากาศมึงมีไหม
บรรยากาศ ครับ
มีกาแฟห่อนจักถ้วย
แม่ครับยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าจิบแบบสไตล์เขาค้อ
บ่
แม่ครับมีเห็นบ่มีทุ่งนา มีทุ่งนามีกบฮุงมีปลาให้เบิ่งยามมื้อเช้าเขาสิให้อาหารปลา
อ่ะฮะ
ปลามันก็ขึ้น
เอาปลาตายแล้วลงเลี้ยงอยู่
บ่แม่นครับใบไผ่
<laughs> ปลาตายไหม สิเล่นน้ำบ่ก็มือนี่
มื้อนี้สงสัยสิบ่ไหวครับ
เอามี น้ำตกนะอยู่นี่
มีครับมีน้ำตก จำลองมาจากตาดโตนเด้ไกลบ้านเฮา
อืม
แม่ครับอันนี้จำลองมาจากตาดโตน
เคยไปอยู่ว่าตาตุนนี่เลย
บ่
<laughs> พูดมั่วเลยเมื่อวานกับปั้นทหารไปเดียวนึง
ครับ เบิ่งบรรยากาศนี่ อันนี้อาจสิเป็น feel แบบทุ่งนาไอ้จอนนี่ก๊อปปี้มา แล้วมีทุ่งนามี
โอ้บุหุงดกด้วยล่ะ
แม่ครับบักฮุ่งดก ปกติการน่ะบ่ไว้หยังดอกสูบซา สูบซาครับการบักฮุ่ง
เว้าเรียนเว้าเรียนโอ้
เบาเหรียญสีสันสีสัน
เออเว้าเรียนเนาะ
คลิปนี้มีแต่ความบันเทิง
ข้างล่างวุ่นวายเฮ็ดอีหยังกันอยู่ไปเฮาลงไปเบิ่ง
ข้างล่างวุ่นวายครับ ตามมาตามมาลงมาโอ้ แดดร้อนปกติออกกองบ่ได้เด้ครับ ต้องมีสปอนเซอร์ต้องเข้าอีกแล้วครีมกันแดดอ่ะ แดดฮอตปะเนี่ยหน้าดำ โอ้ยดำอย่างเราขาว นี่ครับเป็นไงน้ำตกจำลองมาจากตาดโตน อยู่ไสก่อนฮะ อำเภออะไรนะ
ใส่ภูมิ
ชัยภูมินะอำเภออะไร
ไม่รู้ อำเภอเมืองบ่
โมโหคือกันบ่เคยไป
เออเดี๋ยวเฮาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยว
ครับผม มาแล้ว
เอ้าคือมีกระถางมาใส่นี่
กระถางนี่จำลองเพราะว่ารองรับน้ำถ้าเกิดน้ำกระแทกมันสิเกิด
โอ้ให้มันดูดีขึ้นให้มันหนาๆลงไปเล่นนะ
ครับเพราะ แม่น
มองหันก็มี หมองนางด้วยนะพูดนะ
แม่นครับ ท่านผมบ่เกรงใจสาผมโดดให้เบิ่งแล้วบัดนี้ ฮ้อนคือกัน พูดน่ะไอ้หนุ่มทหารร้องเพลง อาจสิติดลิขสิทธิ์จักหน่อยก็ยืม cover แหน่เด้อครับ
นั่นแหละ <laughs> อันนี้ทหารปัจจุบันด้วยนี่
อีก3 เดือนปลดมันวะ
อยากหนีจากข้า
นี่จากใครบ่ได้
เนี่ยหนีนะไอ้
ติดลมมันเมื่อคืนนี่ฉลองกันนักทหาร
ไปดำไปดำไปด
อันนี้ใบดำนี่เด้ใบแดง
ชิมิ
ใบแดงยังคิ้วอยู่เด้
ตัดผมเปลี่ยนทรง
พวกน่ะ
เก็บของอำลาบ้านเฮา
โอ้ใบแดงมีความสุขเว้ย
สบายกระเป๋า
อันนี้คือรถประจำกลุ่มนะครับต่อไปนี่ ไปเมืองพ้นกับรถคันนี้แล้วครับ
ตามเรื่องของเวลารถแล้วเนี่ยมา
มีประสบการณ์มาแล้วมีประสบการณ์มาแล้ว
มันสุดยอดมันเท่อีหลีคันนี้ ไปได้เบิดรับสาวกันรับมาแล้ว
นี่ มีประสบการณ์มาแล้วผู้ใดว่านะ รถห่างๆแก้เขาไปลงสีรถดีๆแก้หีเขารีสอร์ทผมอยากแก้เขาคือกัน แก้หีเขาเถียงนายคือกันเนี่ย ได้เด้อ
โอ้ไอจอนนี่แม่คือตรงทางแท้ไอจอนนี่ไหม
เอา ก็ธรรมดา
อยากก้นเบื่อ
มาหาจานด้วยใส่เนาะจานเอ้ยไหนล่ะ ไหนล่ะ
เห็นบ่
บ่
บ่เห็นหรอมันอยู่หุ่นทางหลัง ก็จอยดิ
ฮ้อนแดด
โอ้ยแดดกำลังดี
โอ้ ว่าแม่นแดดคุณพ่อได้นี่
แดดยัง
แดดดี
No
สองนิ้วเร็ว คอย คอย
พ่อบ้านสวดป่ะนี่
เอาตรงๆเลยบ่
อ่ะ
น้องกระสวดแล้วเนาะ
บ้าโคตรอ่อยเลย
ไม่ได้อ่อยแต่อร่อยเหมือนกันนะ
ไอ้ยะ
แก้ว มาเด้อครับพี่น้อง
เจ้าเปลี่ยนป่ะพี่
รีวิวครับ
เออพอรวมได้หรอเกลือ
ที่นี่ก็ติดเนาะคิดว่าจังได๋ก็ติดแล้วบ่ได้คิดว่า
เรากินโล
ยายแปร
รุ่นยากเลย จับแล้วก็เลี้ยว
อ๋อ
ส้ม
กินมาลงอ่ะปืนกินซื้อไหม
ตำป่า
นี่แหละกูเป็นเบียร์
เบิ่งว่าได้สิแซ่บ
อันนี้ลาบ
แม่เด้อ มึงไม่อยากเลยมีแต่น้ำลายน้ำกิน
เหนียวไม่ใส่เลือด
อืม
น้ำน้ำผมไม่อยากกินซ้ำนะ
ไม่ใส่แค่ 30 กีบ
อืม
อันนี้เอี้ยงก่อนอู
บอก มา
เพีย
เอาอย่างนี้มานั่งกัน
อูเพียมาเด้อ
เดี๋ยวนั่งข้างไอ้มา
นี่ส้มเอ้ย
อันนั้นเดี๋ยว
ขันสวยไหมขันสวยโอ้ยซ้อน
ครับ
นี่แล้วที่เด็ดอ่ะ
ตีดากเนาะนั่น
สมตอนย้ายสวนนี่แล้วที่เด็ด เอารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยตำบักหุ่งแซ่บบ่นี่ร้านไม่
แซ่บครับ
แปรปากทางเนาะ
นี่ดูสีสันก่อน คือร้านนี้แปะปากทาง ตรงข้างๆบ้านจ้าบอกเอ้ยยกข้างร้านทหารบอสไม่ได้ลืมเอานี่ครับสีมาได้ป่ะเนี่ย
เขาว่าซาว่าลือเด้ร้านเนี่ย
โอ้ยตรงหักไหล
มักได้กลัว
แบบกรอบกรอบ
เพลงใดผ่านบ่ผ่านบ่สรุปผ่านบ่เนี่ย
แซ่บ
กรอบกรอบ พูดอะเสียงกรอบ
นี่นะครับ อันนี้คือลาบดิบ เผ็ดเผ็ดและด่วน
แม่นบ่
ร้านด่วน
ด่วน
เออแซ่บบ่แซ่บบ่
ผักน้ำได้ไหม
โอ้ผักครับ
ผักตามตัว
แซ่บแซ่บโยแซ่บโย
อ๋อเห็นบ่บอกแล้ว
อันนี้เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ลาบตรงโยให้เขาร้านนี่
ครับผม
อันนี้ที่เด็ดสุดเลยนี่
ครับอันนี้ที่เด็ด
สมย้ายสวนนี่
อันนี้คือสมย้ายสัว
ขายมา
อยู่บ้าน
30 ปีแล้ว
โปรโมทเคย
Okay.
อยู่บ้านโนนเพก ติดถนนมิตรภาพ มาจากเมืองพ้น10 กิโลใส่มือมิดมียีราฟ
ยีราฟ เอ้ย
แวะได้ครับแวะได้แวะได้เมนูสุดท้ายแล้วครับเนี่ยอูเพียอูเพีย อันนี้ร้านไหนวะ
นั่นด่วนด่วน
เผ็ดเผ็ดและด่วน ตรงข่าวอนามัยบ้านน้องไม้ส่งมา จักสั่งไปเห็นยัง อยู่ไก่ครับแต่ละหม่องเอาเนี่ยนี่ โอเคโอเคครับใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าขมเล็กน้อยแต่ว่าเข้ากันนะอร่อยอร่อย
ถึกใจคนเสียงหน่อยไหม
ครับผม เย็นเย็นสุดยอดพี่
นอนรอสจนะครับสจกำลังสิมาเยี่ยมครับสจสิมาเยี่ยมบ้านสวนครับสจกำลังสิมา ครับรถน้ำขบวนมาแล้วรถน้ำขบวนครับ ท่านสจมาแล้วครับ เอาท่านสจคือขี่เลยสจมาพัฒนาสวนให้ครับ โอ้สจเชิญนั่งครับผม
โอ้พัน กวนพันดีวะ
ไอ้ใส่มา
คนแก่น
กินเขาไป กินเขากินน้ำไปเนี่ย
มาแล้วไว้มากินปลาทางนี้นะ
โอ้ยได้ตัวมันลงเหรียญเนี่ยนะ
หมองทางเขาไหมกูเห็นแต่ไปบ้านโน้นเพกหมองทางเขาอ่ะ
เดี๋ยว ของบ้านอยู่บักคือบ่โทรมาหั่นน่ะ
กูบ่เคยมาหลงอย่างเดียวว่ะ GPS มึงกัน หลงแล้วมันว่าบอกกลับคืนแน่
GPS
GPS อ่ะ ไปตามเส้นทางค่ะไปตามเส้นทางค่ะกูก็เลยไปพูดแม่งกูขี่กำวนไว้เมืองลับแลอีดีว่ะ ได้ข่าวว่าน้องไปอยู่พลันนก ที่รักจริงใจว่ารักขี้หก ฝนกัดลงดอกจากที่บอกรักน้องฝนกัดลงดอกจากที่บอกรักน้อง